หอมแก้มพี่ไหมอยากขยับมาเนี่ย รู้นะ
เบื่อคนคิดไปเองบักคักเลย หนูบ่ได้มีใจนะคะทุกคน พี่เน่มักหนู แต่หนูบ่ได้มัก
ครับผมรักครู เอ้ยเขินเขิน นี่ กัดเลย
ฮะ ไม่
ไม่ก็คือถ้าถามก็คือไม่บอกพี่แล้วถ้าพี่รัก
ไม่ หนูบอกพี่ไปแล้ว หนูบอกพี่ไปแล้วว่าวันที่16หนูมีงาน หนูบอกทางคอมเมนต์ไอทางเฟซ
แต่หนูบอกแล้วแต่หนูไม่บอกว่าวันไหน
เอาหนูบอกไปแล้ววันที่16จะบอกว่าวันที่16มีงานนะ
คืองาน เดี๋ยวให้พูดหลังไหม
FC สกลขอนแก่นโอเคโอเค งอนแล้วเงินน้อง FC สกลสวัสดีค่ะ พี่น้องสกลนะคะ พี่เนกินไข่มดแดงเป็นไหม สาธุเด้อขอให้ลูกสมหวังจากคำบอก รักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลงกู กินข้าวไม่ได้ร้องไห้หากู พี่เนเพียง
นี่
กะอีกรอบนึงกันบ่นี่
อีกรอบหนึ่ง FC FC
FC นะคะหนูเอาอีหลีนะคะทุกคน รักหนูหลงหนูรักหนูหลงหนูรักหนูหลงหนู กินข้าวไม่ได้ร้องไห้หาไลฟ์สดหนู สาธุสาธุสาธุ
เฮ้ยเดี๋ยวเสียงที่พูดบอกพี่อ่ะมันแบบคนละเสียงกันเลยนะกับเสียงบอก FC อ่ะ
เอา